Google เปลี่ยนชื่อจาก Nearby Share เป็น Quick Share AI is coming เปิดจอง S24 Series พร้อมสิทธิพิเศษอีก 3 อย่าง ROG Phone 8 Pro ได้มีภาพ render ออกมาแล้ว ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับข่าวประจำสัปดาห์นะครับผมหลังจากที่เรา ห่างหายกันไป ไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ก็คือขึ้นปีใหม่แล้วนะครับผมใช่ ก็คือเราหายไปไม่นานหรอกครับ แค่ 7 วันนะครับ 1 สัปดาห์พอดีนะครับผม ก็นะครับผมวันนี้นะครับมีข่าว 3 ข่าวเหมือนเดิมนะ มาดูกันข่าวแรกนะครับผมจะเป็นของเจ้าตัว Quick Share นะครับผม ถ้าพูดอย่างนี้เขาจะเข้าใจเป็นของ Samsung ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วจะเป็นของ Quick Share ของทาง Google นะครับผม ใช่ Quick Share ของ Android นั่นแหละนะครับผม ซึ่ง Quick Share เนี่ย ใช่ หลายคนก็จะเข้าใจในคำว่า nearby share ใช่ไหม แต่ตอนนี้ทาง Google นะครับ เขาเปลี่ยนชื่อว่า Quick Share หลายคนจะอาจจะเข้าใจผิดว่า เฮ้ย เป็นของ Samsung เปล่าครับ เป็นของ Google ด้วย สรุปก็คือ Samsung ก็ยังใช้คำว่า Quick Share อยู่นะ แต่ Google นะครับ ก็ไปไม่รู้ว่าก๊อปหรือเปล่านะ โลโก้ก็คล้ายๆอยู่นะครับ มีลูกศรก็แค่เติมลูกศรมาอีกอันนึง แล้วก็แบบเป็นวงกลมวงกลม คล้ายๆ Quick Share ของ Samsung เลย แต่เป็นเวอร์ชัน Google ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Samsung แอบจับมือกับ Google หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับข่าว Quick Share นะครับ เปลี่ยนชื่อ Nearby Share เป็น Quick Share ต่อไปนะครับผมเป็นข่าวที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นของเจ้าตัว S24 Series AI is coming ใช่ครับ AI is coming เขามีเปิดจอง S23 Series แล้วนะครับผม มีฟรีนะครับ ประกัน Care Plus 1 ปีนะครับ รับประกัน เอ้ยไม่ใช่ ประกันจอแตก และอุบัติเหตุต่างๆ เช่นทำน้ำหกอะไรพวกนี้แหละนะครับผม ฟรีเพิ่มความจุเป็น 2 เท่า สมมุติว่าคุณซื้อเป็น 512 คุณก็จะได้ 1 เท คุณซื้อเป็น 256 คุณก็จะได้ 512 กิกนะครับ คุณซื้อ 128 ก็จะได้เป็น 256 นะครับ โปรเพิ่ม มูลค่าสูงสุด 6,000 บาท อันนี้ก็ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ โปรเพิ่มแบบ เครื่องเก่าและเครื่องใหม่ หรือแบบลดราคาแหละผมว่า ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนที่ pre-order นะครับ ซึ่งเปิดรับ pre-order ตั้งแต่วันที่ 3 นะครับผม ถึงวันที่ 17 มกราคมนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับข่าว Pre-order S24 ต่อไปข่าวที่ 3 นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับ ROG Phone 8 Pro นะครับ เป็นภาพ render ให้ออกมาให้พวกเราดูแล้วนะครับผม ก็คือดีไซน์เนี่ย ก็ถือว่าเปลี่ยนใหม่นะครับผม ก็คือดีไซน์เนี่ย มันก็คุ้นๆนะ คล้ายๆ Apple แต่กลับฝั่งนะครับผม <laughs> จริงไหมหน้าตามันคล้ายๆนะ แต่ก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็ ROG Phone สมชื่อครับ ต้องมี RGB อย่างแน่นอนนะครับผม น่าจะรู้กันนะ ว่าแบรนด์ ROG เป็นแบรนด์สาย RGB แล้วก็สาย gaming นะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับ ROG Phone 8 Pro มีภาพ render ออกมาแล้ว ก็จบนะครับผมสำหรับข่าวประจำสัปดาห์สัปดาห์นี้นะครับผมก็สำหรับสัปดาห์นี้ ใช่สัปดาห์นี้เลยแหละ ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า